SuphanBuri FC TV ขอพาคุณมาติดตามความพร้อมของทัพช้างศึกยุทธหัตถี Suphanburi FC ก่อนที่วันพรุ่งนี้จะเปิดบ้านสุพรรณบุรีสเตเดียมรับการมาเยือนของ BC เทโรศาสนะ สำหรับผลงานในนัดล่าสุดที่ผ่านมา Suphanburi FC ออกไปพ่ายให้กับราชบุรีมิตรผล FC ไปด้วยสกอร์0-3 ขณะที่ BC เทโรศาสนะนั้นเปิดบ้านเอาชนะ GSE สมุทรสงคราม FC 2-0 โดยอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมก่อนจะพบกันนั้น Suphanburi FC อยู่อันดับที่ 8 แข่งไป 20 นัด มี 31 คะแนน ส่วนทางด้านผู้มาเยือน BC เทโรศาสนะอยู่อันดับที่ 2 แข่งไป 20 นัด มี 40 คะแนน มากันที่ความพร้อมของทีมเจ้าบ้าน Suphanburi FC กันก่อนเลยนะครับขุนพลช้างศึกยุทธหัตถียังคงเรียกฟอร์มเก่งกลับมาไม่ได้หลังจากแพ้มา 3 นัดติดเกมนี้นับเป็นเกมที่สำคัญของเวลิซ่าโปป๊อปกุนซือใหญ่ของทีมที่ต้องพาทีมกลับสู่ผลงานที่ดีอีกครั้งต่อหน้าแฟนบอลตัวเองเรือนหมื่นที่พร้อมจะหนุนหลังทีมนัดนี้พวกเขาจะได้ปัดสมัครราชและเดชาสะอาดโฉม2นักเตะที่กลับมาจากพ้นโทษแบนพร้อมกับชาริลชัปปุยแข้งรายใหม่ที่มีโอกาสถูกเรียกใช้งานในเกมนี้เช่นกันสำหรับนักเตะรายอื่นๆไม่ว่าจะเป็นพานุพงษ์วงศาบิยอนลินเดมันจักรพันธ์พรใสและโรเบิร์ตคันเล่นก็พร้อมที่จะลงทำหน้าที่ในวันพรุ่งนี้เช่นกัน มาที่ฝั่งทีมเยือนมังกรไฟ BC เทโรศาสนากันบ้าง BC เทโรยังไม่เคยแพ้ใครในลีกฤดูกาลนี้โดยชนะ 10 เกมและเสมอ 10 เกมนัดนี้พวกเขารอดูเพียงอาการบาดเจ็บของอดิศรพรหมรักษ์ที่ได้รับบาดเจ็บในเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาถึงแม้ผลงานทีมเจ้าถิ่นจะไม่สู้ดีนักกับ 3-4 เกมที่ผ่านมาโจเซ่อันเวสโค้ชของทีมยังคงจัดชุดใหญ่มาเต็มสูบคาดว่าจะนำทีมมาโดยกัปตันอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคชยพัฒน์กิจพงศรีธาดาโชชิโมจิชนาทิพย์สงกสินกิมเบิร์ตคุมสั้นรวมไปถึงทศพลศรีเหลืองนายทวารตัวเก่ง เกมนี้ด้วยสภาพของเจ้าบ้านที่อยู่ในสภาพหลังพิงฝาหลังจากไม่สามารถเก็บแต้มได้ใน 3 นัดล่าสุดในทางตรงกันข้ามเทโรพกสถิติไร้พ่ายมา 20 นัดติดกันในลีกเกมนี้เป็นการปะทะกันของ 2 ทีมที่มีสไตล์เกมรุกทั้งคู่โดยทีมเยือนจะมีรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชติที่คอยบัญชาเกมแดนกลางรวมถึงมีทีเด็ดในลูกเซตพีซที่ทำได้ประตูหลายครั้งในฤดูกาลนี้บวกกับแนวรุกที่มีความรวดเร็วและเทคนิคสูงอย่างชนาทิพย์รวมถึงกิลเบิร์ตฮุมซันฝั่งทีมเจ้าบ้านถึงแม้จะดูเสียเปรียบบนตารางคะแนนแต่ในฤดูกาลนี้เมื่อพบกับทีมที่เปิดเกมรุกเข้าใส่มักทำได้ดีเสมอ โดยหากฟูลแบ็กวัยรุ่นทั้งสองข้างของเทโรเติมเกมรุกเพลินอาจจะโดนทีเด็ดเกมริมเส้นของสุพรรณทั้งจักรพันธ์พรใสรวมถึงโรเบิร์ตคันเล่นเล่นงานได้เหมือนกัน เกมนี้เราต้องใช้ความได้เปรียบในการเป็นเจ้าบ้าน โดยเฉพาะเรื่องเสียงเชียร์ของกองเชียร์สุพรรณกดดันทีมวัยรุ่นอย่างเทโร เหมือนอย่างที่เคยทำมาแล้วในฤดูกาลที่ผ่านมา แล้วพบกันที่สนามนะครับ